สวัสดีค่ะสาลินีชี้ทางรวยนะคะวันนี้นะคะหนึ่งในช่องทางที่คุณจะสามารถนะคะมี passive income นะคะเกษียณเร็วเกษียณรวยแบบมั่งคั่งได้นะคะนั่นก็คือในเรื่องของการเงินค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหนึ่งช่องทางในการที่จะทำให้คนไทยของเราเนี่ยนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินได้นะคะนั่นก็คือการเงินที่มีชื่อว่า Forex นะคะและตอนนี้นะคะอยู่กับดาวรุ่งเลยนะคะเป็นอาจารย์ที่โอ้โหเรียกว่ามีผู้ที่มีความรู้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการถ่ายทอดนะคะให้คนได้เข้าใจศาสตร์นี้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะนี่คืออาจารย์ Benz สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ Benz ค่ะช่วยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังหน่อยค่ะว่า Forex เนี่ยคนก็ได้ยินว่า Forex เอ๊ะมันคืออะไรคะ
ครับ Forex จริงๆก็มันเป็นตัวย่อนะครับย่อมาจากคำว่า
ค่ะ
Foreign Exchange นะครับ Foreign Exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศซึ่งมันจะมีจังหวะของการเข้าทำกำไรในตรงนี้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วคราวนี้ใน Forex นะคะใครที่สามารถเข้ามาลงทุนในการแบบนี้ได้ใช่ค่ะ
ตรงนี้ได้ใช่ไหม ก็คือใครก็ตามแต่ครับที่รู้สึกว่าชอบในเรื่องของการเก็งกำไรหรือเห็นจังหวะของการทำกำไรนะครับซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องจบสายการเงินจบบัญชีจบอะไรไม่เกี่ยวครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนการซื้อขายสินค้าอย่างหนึ่งหลักการคือซื้อถูกขายแพงเกิดกำไรแค่นั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือว่ามีการสามารถทำธุรกรรมนี้ได้ทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าโลกทุกวันนี้เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับแต่ก่อนเนี่ยจะต้องเหมือนเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเทรดหุ้นเนี่ยจะต้องไปเทรดที่โบรกเกอร์ใช่ต้องไปแบบเคาะตัวเลขปุ๊บไปเขียนก็ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ตลาดอืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยุคทุกวันเนี่ยครับคือใช้อินเทอร์เน็ตใช้คอมพิวเตอร์ใช้แท็บเล็ตใช้สมาร์ทโฟนก็เทรดได้ครับขอให้มีอินเทอร์เน็ตพอ
ค่ะ ได้เลยค่ะแล้วคราวนี้เนี่ยขั้นต่ำในการลงทุนนะคะ
ครับ
มี limit ไหมคะ
ไม่มี limit ครับคือ
อืม
มันแล้วแต่โบรกเกอร์นะครับอย่างโบรกเกอร์ที่ผม
ค่ะ
ดีลอยู่ด้วยเนี่ยเขาขอแค่ว่าฝากเงินขั้นต่ำเนี่ย10เหรียญขึ้นไปก็สามารถทำธุรกรรมได้แล้วนะครับ
ค่ะ โอ้โห 10 เหรียญคูณ31บาทเข้าไปเท่านั้นเองเท่านั้นเองใช่ไหมคะแล้วคราวนี้รายได้เนี่ยมี
ก็ประมาณ 300กว่าบาท ครับ
limit ไหมคะว่ารับได้สูงสุดเท่าไหร่
ไม่มี limit ครับเพราะว่ามันเป็น
<laughs>
ยิ่งมันเอาเทียบง่ายๆสมมติผมค้าขายอะไรสักอย่างหนึ่งครับมันไม่มีใครมาจำกัดว่าผมสามารถขายได้แค่นี้พอนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันคือการค้าเสรีครับ
ค่ะ
ใครขายได้มากก็ได้กำไรมากครับ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะไม่มี limit นะคะในการลงทุนแล้วก็ไม่มี limit ในการรับด้วยเหมือนกันนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเสียงบอกโอ้โหบางคนเนี่ยก็เจ๊งมาเยอะเลยทั้งเจ๊งทั้งหุ้นเจ๊งทั้ง
ครับ
Forex คราวนี้มันมีหลักการที่แบบว่าจะปิดประตูการเจ๊งไหมคะ
ครับ ก็เอาง่ายเลยนะครับทุกวงการนะครับทุก
ค่ะ
สายการงานนะครับถ้าเราศึกษาอะไรไม่ดีพอนะครับเราไม่สามารถที่จะเป็นดาวเด่นในวงการนั้นๆได้
ค่ะ
ตรงนี้ก็เหมือนกันครับมันก็จะมีในเรื่องของศาสตร์ของการจัดการเงินทุนที่เราต้องเข้าใจว่าทำยังไงมันถึงขาดทุน
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องไม่ทำแบบนั้น
ค่ะ
นะครับซึ่งในส่วนของคลาสที่ผมสอนเองเนี่ยผมก็จะสอนให้ผู้ที่เข้าเรียนนะครับเข้าใจหลักการก่อนว่าการจัดการและบริหารเงินทุนที่ดีทำยังไงไม่ให้ขาดทุนทำยังไงไม่ให้ขาดทุนจน อ่า ล้านขึ้นกลับมาได้ครับ
อืมค่ะ
ผมก็จะสอนว่าโอเควิธีการป้องกันการขาดทุนต้องทำยังไง
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารนะคะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยนะคะก็จะมี
นะครับ
Facebook นะคะของอาจารย์นะคะแล้วก็ช่องทางในการเรียนรู้นะคะว่าอาจารย์จะมีคลาสเมื่อไหร่นะคะติดตามต่อไปได้นะคะสำหรับวันนี้ใครที่ดูอยู่นะคะก็คือหนึ่งในช่องทางที่คุณอาจจะเป็นเศรษฐีเงินล้านคนใหม่นะคะของโลกใบนี้ก็ได้ขอให้โชคดีขอให้รวยค่ะขอบคุณอาจารย์ Benz ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ